สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ อยู่กันในช่องรถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะ เอเซียทอโต้นะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัททอโต้นะคะ วันนี้จัดรถเข้าใหม่ค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ Honda Civic FC 1.8 EL เนี่ยได้เครื่องยนต์ 1,800 cc เกรดรุ่นตัว EL นะคันนี้ได้ตัวท็อปสุด มาพร้อมกับสีขาวมุกสภาพนางฟ้าสุดๆเลยเนี่ยนะคะได้รถปี 2020 คันนี้เลขไมล์วิ่งไป 180,000 กิโลตามการใช้งานจริงนะคะ กับราคาค่าตัวเพียงแค่ 549,000 เท่านั้นเองนะคะรายละเอียดตัวรถเป็นไงพารับชมเลยนะคะสำหรับคันนี้ไฟหน้านะคะ ได้โปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ Daytime Running Light มีให้แบบครบๆเลย ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะมีให้ในโคมเดียวกันเนาะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้นะคะ ถ้าเป็นเกรดรุ่นตัวท็อปนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเนาะจะได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยกริบเลยคันนี้นะคะรอล้างขัดสีทำสปาเก็บงานเนาะนะคะ ไฟเลี้ยวข้างแก้มมีนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกัน ล้อแม็กสีเทาดำนะคะคันนี้ ได้ยางปี 24 นะคะคันนี้เนาะ ล้อแม็กรัดด้วยยางมิชลินนะคะขอบ 16 นิ้ว สภาพสวยนะคะคันนี้รอล้างขัดสีทำสปานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะคะได้เป็นกระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ Honda Lane Watch ด้วยนะคะ แล้วก็บิวให้มีไฟเลี้ยวไฟกระจกแล้วเรียบร้อยนะคะ มือเปิดได้โครเมียมเป็นแบบ Smart Entry นะคะ คันนี้ได้กระจกเดิม Honda ทุกบานเลยนะคะ มาชมด้านในกันนะคะสำหรับคันนี้ได้เบาะหนังนะคะ สภาพสวยกริบเลยตัวเบาะไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีฉีกขาด คอนโซลสีดำนะคะนี่เป็นสีดำแบบนี้ตัดกับสีดำอ่อนนะคะ สภาพสวยด้านในนะคะ บอกเลยว่าได้สภาพนางฟ้าคันนี้รอล้างขัดสีทำสปานะคะ มาชมตัวนงตัวน็อตเนาะมีเก็บงานบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะคะ ตัวสีไม่มีกับสีตีลังกาแน่นอนรับประกันบอดี้เดิมให้นะคะ แล้วก็มาดูตัวตะเข็บเม็ดอาร์คเนาะนี่เรียงกันลึกๆเลยนะคะ สภาพสวยกริบคันนี้นะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ มาชมด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยค่ะค่อนข้างกว้างเลยเนาะตัวเบาะสภาพสวยนะคะ แล้วก็มีพรมแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่วางพักแขนเนาะมีให้เช่นเดียวกันเนี่ยมาพร้อมกับที่วางแก้ว2ตำแหน่งนะคะ นี่แบบนี้เลยด้านในสภาพสวยกริบนะคะ นี่พาชมบอดี้นะคะ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตเนาะ มาชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเนาะพี่ๆดูนะคะ ได้เป็นไฟท้ายทรงสปอร์ตสภาพสวยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ 2 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็กล้องถอยมีให้แบบครบๆโลโก้ตัวหนังสือต่างๆโครเมียมนะคะ อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์เลยนะคะ กระจกนะคะได้เป็นกระจกไร้ฝ้าเนาะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะคะคันนี้นี่มือเปิดด้านหลังเป็น manual เดี๋ยวพาชมด้านในนะคะคันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของพรมให้นะคะพี่ๆนะนี่อันนี้ก็คือยางอะไหล่เนาะนี่เดี๋ยวเรามีพรมให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวน็อตนะคะนี่น็อตเดิมนะแบบนี้เลยนะฝากระโปรงเดิมนะคะไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะคะคันนี้เนาะ ดูแลทำสปาให้คันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะคะรอปรับสภาพเนาะ มาชมนะคะออปชั่นฝั่งคนขับกันนะคะคันนี้ได้กุญแจแบบ keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ชมด้านในนะคันนี้ได้กระจกปรับออโต้นะคะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นระบบ central lock เรียบร้อยนะคะนี่มาชมด้านในเนาะสภาพสวยนะคะนี่พาชมตัวนงตัวน็อตนะคะเดิมแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ลมยางต่างๆมีให้แบบครบๆนะคะแล้วก็ดูตัวตะเข็บเม็ดอาร์คเนาะนี่สภาพสวยกริบเลยนะคะ มานี่ ระบบได้เป็น push start เรียบร้อยนะคะคันนี้พวงมาลัย multifunction เต็มระบบ2ฝั่งเลยมาพร้อม cruise control นะคะแล้วก็จอกลาง touch screen เนาะคันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธได้ที่ลิงก์ได้แบบครบๆนะคะ มาพร้อมกล้องถอยกะระยะให้นะคะแล้วก็ได้แอร์ปรับออโต้เรียบร้อยนะคะในส่วนของตัวเกียร์เนาะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะสภาพสวยเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า econ mode มีให้แบบครบๆที่วางแก้ว1ตำแหน่งนะคะด้านในสภาพสวยเลยเนาะมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกัน มาดูนะคะในส่วนของโครงสร้างเนาะตัวนงตัวน็อตมาเดิมแบบนี้เลยนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบเนาะ sealer เดิมรอยเม็ดอาร์ครอยเหรียญบาทเห็นชัดเจนนะคะแล้วก็ตัวคานหน้าเนาะไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุนะคะไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวเลยนะคะคันนี้เนาะ อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะนี่ตามการใช้งานนะคะตัวห้องเครื่องเนาะไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มนะคะไม่มี รอยหนูกัดหนูแทะสายไฟอย่างแน่นอนนะคะสภาพสวยเดิมนะคะคันนี้นะคะ รับประกันให้นะคะมีรับประกันหลังการขาย คันนี้นะคะเรามีรับประกัน warranty ให้หลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์1ปีหรือว่า 10,000 กิโลนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวกรองแอร์กรองอากาศได้ของใหม่หมดนะคะภาษีพรบเนาะต่อให้แบบครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะถ้าเป็น Honda Civic FC 1.8 EL นะคะได้ตัวท็อปสุดปี 2020 ราคาค่าตัว 549,000 นะคะตัวรถบอกเลยว่าสวยกริบคันนี้ยังไม่ได้ล้างขัดสีทำสปานะคะบอกเลยว่าหลังทำสปานะคะหล่อเท่แน่นอนนะใครได้ไปคุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ต่างจังหวัดออกได้เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะอยากซื้อสดทางเรามีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ